เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ ยกเลิกของเดิมทิ้ง นะครับ ทำไมถึงทิ้งมันมีหลายเหตุผลนะครับ ความต้องรื้อออกไปหมดเลยนะฮะ เราก็จะมาเริ่มรื้อ อันนี้ก็ออกไปก่อน อันนี้ออกไปก่อน แร็คหลังกับแร็คข้าง ทีนี้ก็ไม่อยากเดี๋ยวคลายออกทีเดียวก่อน เอาจริงตอนรื้อง่ายกว่าตอนประกอบนะตอนประกอบมันยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ตอนรื้อจะง่ายกว่าแล้วตัวนี้หายไปตัวนึง ตัวนี้เมื่อไหร่ไม่รู้ ตัวนี้น็อตตัวที่ยึดกับ ที่พักเท้าของคนซ้อนนะฮะ เห็นไหมเนี่ย แค่ ตัวนี้ครับ แล้ว ที่ถอดอีกได้ ง่ายกว่าที่ประกอบ เฮ้ย ลงนะ ไปอีกอันนึง ยกเลยครับยกเลย ติดไหม ไม่น่าติดนะ ลองโยนโลกออกได้ ไม่ ไม่ ก็ได้ ถอดไหมก็ถอดไหม เอาไปแล้วฝั่งนี้ ถอดแร็คหลังออกก่อน อาการหนัก ลองนับหลบ หายหายเลย อ๋อเอาที่อะไรได้ได้นะ เป็นเสียงเลย มันจะร่วงแล้วมันจะร่วงแล้ว ตัวไหนจะร่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่สุดก็ดึงออกมาได้ครับ แล้วใส่ตัวนี้เข้าไปแทน ตัวนี้ก็เป็นแบบก๊อปปี้นะครับ น็อตหล่นไปตัวนึง หล่นไปไหนไม่รู้
หนึ่งสองสามสี่ไอ้ตัวนี้หล่นหายเลยฮะ หล่นลงไปในนี้หายไปเลย ครับสำหรับ แร็คข้างและแร็คหลังนะครับประกอบกันแล้วก็ทรงนี้ครับ ถอดออกเก็บ เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ ก็ดีไปก็เท่ไปอีกแบบนะ ประกอบข้างด้วยกันอย่างนี้เลยยามาฮ่าฟินนะฮะ ว่าตอนนี้ก็จะเอาไปเก็บแล้วครับทีนี้ คราวนี้ก็ตอนจบแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไล่มาเลยฮะถอดอะไรออกไปมั่ง ชุดนี้เป็นชุดแคชบาร์นะครับของ ยามาฮ่าฟิน แคชบาร์ข้างหน้า ตัวนี้ก็จะเป็น แร็คข้างแร็คหลัง ของยามาฮ่าฟินมันเดิน ตัวนี้เป็นกันลาย อันนี้จะเป็นแร็คหลังของยามาฮ่าฟินนะฮะ มาจากโรงงาน ส่วนตัวนี้เขียวๆเนี่ย เขียวหรือฟ้าหรือน้ำเงินเนี่ย เป็นที่จับ เขาเรียกว่าที่จับกันหล่น ของ ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน่นะครับ แกรนด์ฟิลาโน่ผมก็เปลี่ยนจากกันหล่นมาเป็นแร็คหลัง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกันหล่น ของยามาฮ่าฟินนะครับ เป็นแร็คหลังเหมือนกันนะครับ จบละคราวนี้ก็รอพ่วงข้างนะครับ ก็มาถึงบทสรุปนะครับ สรุปก็คือ ไปแบบคนหนุ่มไม่ได้ครับ มันหนักเหมือนกันนะเนี่ยก็เลยต้องไปแบบ ผู้สูงวัย ไปแบบ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเอานะครับ ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ2 สัปดาห์ก็เสร็จมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ตอนนี้ก็รอครับรอ